วิธีแก้ไข handy drive ติดไวรัสแล้วไฟล์หายไปนะครับ ไม่ปรากฏไฟล์ ค้นหาไฟล์ไม่เจอ วิธีแก้ไขเรามีมามอบให้ท่านผู้ชมแล้วครับผม เป็นอย่างไรนั้นวิธีทำเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปแก้ไข handy drive ติดไวรัสนะครับ ว่า อาการก็คือพอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย ไฟล์หายไปมองไม่เห็นไฟล์นะครับ เรามาแก้ไขกันเลยครับผม ก่อนอื่นก็เสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์เลยครับ โอเค แล้วก็ดูที่จอคอมพิวเตอร์นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือจอคอมนะฮะ ไปที่ This PC นะฮะ ก็จะเจอ นี่นะครับ ไฟล์ตัวนี้เป็น handy drive นะครับ เป็นของ handy drive ไป My Computer แล้วก็ handy drive นะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือติดไวรัสนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือไวรัสขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะ ทำการ clean ก่อนนะครับ หลังจากที่คอมพิวเตอร์นะครับ ได้ทำการสแกนไวรัสจาก Windows 10 นะครับ ก็ Windows ก็จะทำการ ล้างแล้วก็ฆ่าไวรัสให้นะครับ จะสังเกตว่าปุ่มด้านซ้ายนี้ก็จะหายไปนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ กี่ไฟล์เนี่ย 16 ไฟล์นะครับ 16 ไฟล์ก็อยู่ที่ประมาณ 47 นะครับเมกะไบต์นะครับผม เดี๋ยวไปดูที่ คุณสมบัติทั้งหมดก่อนนะครับ ปรากฏว่านะครับ ใช้ไปนะครับ use ไป 600 กว่านะฮะแสดงว่า ไฟล์นะครับหายไปบางส่วนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวนี้นะครับคาดว่าเป็นตัวไวรัสที่ยังค้างอยู่ทำให้ไม่สามารถ มองเห็น ไฟล์ที่เหลือได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใช้โปรแกรมนะครับ ที่ชื่อว่า File Hidden โปรแกรมที่ใช้นะครับก็คือโปรแกรม Fix Hidden ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ดูอีกอันหนึ่งก็คือตัว handy drive ของเรานะฮะ สักครู่นะฮะ ตัวนี้ก็คือไฟล์หายไปบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกู้ขึ้นมาโดยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ Fix File นะฮะ Fix Unhidden File ดับเบิลคลิกนะครับผม โอเค แล้วก็กดที่ Fix Attribute นะฮะ ตอนนี้ผมปิดโปรแกรมสแกนไวรัสก่อนนะครับ ก็ยอมรับความเสี่ยงนิดนึงนะครับ เพื่อจะนำไฟล์ที่เราหายไปกลับมานะฮะ ผมปิดก่อน นี่นะครับ ผมปิดไว้ก่อนนะฮะ ปิดไวรัสไว้ก่อน เพราะว่ามันสแกนแล้วมันลบตัวโปรแกรมนี้ออกไป แต่ว่านั่นไม่น่าจะเป็นไร พอเรากู้มาเสร็จแล้วก็ค่อยเปิดโปรแกรมสแกนไวรัสใหม่นะฮะ โอเค ที่เราคลิกเข้ามาปุ๊บเปิดแล้วนะฮะ คลิกตรงนี้ปุ๊บ เปิดขึ้นมาแล้วก็คลิกคำว่า fix attribute นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ drive handy drive ของเรานะฮะ โอเค แล้วก็กดโอเคนะฮะ รอสักครู่ครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ไฟล์กลับมาแล้วนะครับ ไฟล์กลับมาแล้วตรงนี้นะฮะคือไฟล์มาแล้วไฟล์กลับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดโปรแกรมสแกนไวรัสก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ อันนี้ของเราเสียได้นะฮะ การตั้งค่าก็กดตรงนี้นะครับ manage setting ของไวรัสนี่นะฮะแล้วก็กดปิด ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของ Windows นะฮะ โอเค ท่านผู้ชมครับ ไฟล์มาแล้วครับผมตอนนี้ไฟล์กลับมาละแต่ว่าเราต้องเอาไฟล์เนี้ย ออกมาก่อนเดี๋ยวผมจะเอามาออกไว้ที่ ไฟล์ที่เป็นอันนี้ตัวเป็นด้านซ้ายนี่เป็นของไดดีนะฮะเป็นของคอมพิวเตอร์ด้านขวานี่เป็นของ handy drive นะฮะ เดี๋ยวผมจะ backup กลับมาก่อน เป็น backup นะฮะ วันนี้วันที่ 11 นะฮะ/10/63 ท่านผู้ชม เพื่อดึงไฟล์นะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้เข้าไปเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ที่ ไฟล์รูปภาพอันนี้ก่อน หน้าจอปกติเข้ามาไว้ก่อนนะฮะ ปึ๊บโอเคกลับมาแล้วเอาไฟล์ที่มันหายไปกู้ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับโฟลเดอร์จะไม่มีชื่อนะครับด้านขวานี้นะฮะ โฟลเดอร์ไม่มีชื่อนะฮะ โอเคคลิกเข้าไปก่อนปึ๊บ นี่นะฮะมันก็จะมีทั้งกู้คืนเนี่ยผมเอาตัว ตลาดบ้านทาออกมาก่อนนะฮะ ตลาดบ้านทา Copy วางนะฮะ โอเค แล้วก็กู้คืนนะฮะ เอากู้คืนออกมาก่อน Copy วาง ตลาดบ้านทาเนี่ยมีทำไมมี2ไฟล์เนาะ โอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นตลาดบ้านทา2แล้วกันนะฮะ กู้คืนตลาดบ้านทา2เปลี่ยนชื่อให้มันก่อนเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวเดิม Backup นะฮะ โอเคแล้วก็มีอีกอันนึงคือกู้คืนรสพรนะฮะ โอเคอันนี้ไฟล์ใหญ่ เดี๋ยวผมออกมาทั้งชุดเลยดีกว่า Copy แล้วก็ วางที่ไฟล์ใหญ่เลยนะฮะ อันนี้เยอะหน่อย เพื่อที่จะดึงไฟล์มาทั้งหมดแล้วก็จะ format drive ก่อนนะครับแล้วก็เอาไฟล์ที่ copy ออกมาเนี่ยกลับคืนไปที่เดิมก่อน นะครับท่านผู้ชม น่าจะหมดละเดี๋ยวสักครู่นะฮะให้มาครบ 100% ก่อน ผมก็จะดึงไฟล์ทั้งหมดที่เรากู้ได้นะฮะออกมาแล้วก็ format อันนี้ใหม่ format drive handy drive ใหม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ 99 โอเค100ปุ๊บไฟล์มาครบแล้วครับ โอเค ตอนนี้ดึงไฟล์มาครบละจาก backup แล้วก็ จากกู้คืนนี้นะฮะ แจ้งเวรตารางหุ้นเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่า โอเค น่าจะมาครบแล้วนะครับ โอเค ครบแล้วปุ๊บก็คือทำการ format ก่อน คลิกขวาที่นะฮะ handy drive นะครับ แล้วก็กด format เป็น quick เลยก็ได้นะครับ quick format ไปเลย โอเค กด start เลยครับ อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อก่อนให้มันดูดีขึ้น รสพร <laughs> เจ้าของ handy drive ของสพรนะฮะ โอเค กด start นะฮะ โอเค รอสักครู่ฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ format completed นะฮะ โอเค close นะฮะ รสพรก็มาแล้วนะฮะ กดเปิด ตอนนี้ handy drive ว่างเปล่าเลยครับท่านผู้ชม คลิกขวา property ดู handy drive ว่างเปล่านะครับ โอเคแล้วผมก็จะดึงไฟล์ทั้งหมดที่ backup ไว้นะฮะ Ctrl A นะฮะ Copy คลิกขวา Copy แล้วก็วางตัวนี้เลย Paste นะฮะ น่าจะถูกอยู่ วางไฟล์เข้าไปใหม่เลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ได้ handy drive ใหม่ที่ กู้คืนไฟล์กลับมานะฮะ ไวรัสถูกฆ่าไปแล้ว แล้วก็ได้ไฟล์กลับมาทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงตรงที่โปรแกรมเป็นที่ดึงไฟล์กลับมานะอาจจะ ตรวจ detect ได้จากคอมพิวเตอร์ว่าเป็นไวรัสนะครับ แต่ถ้าหากเราปิดไปแล้วแล้วก็กู้คืนมาแล้วก็รีบเปิดโปรแกรมสแกนไวรัสใหม่นะฮะ จากขั้นตอนนี้ก็ควรแนะนำผมแนะนำให้สแกนไวรัสนะครับ ให้สแกนไวรัส เห็นไหมสแกนไวรัสขึ้นมาเลย มันจะขึ้นมาเลยว่าตัวนี้เป็นมีโปรแกรมไวรัสนะฮะ ให้ทำการสแกนนะครับ โดยสแกนแบบ รวดเร็วก็ได้นะครับผู้ชม สักครู่นะฮะ quick scan ไปเลย ทำการ quick scan ไปหรือว่าสแกนเป็นแบบ full scan ไปนะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ของท่านนั้นมีความปลอดภัยจากไวรัสนะครับ และแนะนำให้ใช้ ตัวสแกนไวรัสจาก Windows 10 นะครับ ก็จะทำให้ Windows นั้นทำงานได้ดีขึ้นนะฮะท่านผู้ชม ผมก็จะเลือก Windows 10 ไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มันก็จะดีกว่าโปรแกรมสแกนอื่นนะอันนี้ในความคิดของผมนะครับ หากท่านซื้อโปรแกรมที่มี license นะฮะหรือว่าซื้อโปรแกรมมาใช้นะฮะก็ดีเหมือนกันครับท่านผู้ชมดีเหมือนกันแต่มันได้เสียเงินนะฮะแต่ถ้า Windows 10 ก็จะไม่เสียเงิน โอกาสที่จะเจอไวรัส จู่โจมก็มีน้อยฮะเราก็ควรอัปเดต Windows ด้วยนะฮะอัปเดต Windows ตลอดเพื่อให้ Windows ของเรานั้น อัปเดตเป็นประจำใหม่ๆนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชม ได้ handy drive ใหม่มาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมก่อนจะคลิกกันไปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยครับ Mainy Channel นะฮะเนี่ย YouTube นะครับทั้งแฟนเพจ YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะ อันนี้เป็น YouTube นะครับท่านผู้ชม ครับใน YouTube ของผมนะครับ ก็มีทั้งข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆ มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผม Mainy Channel นะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมมีคำถามข้อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ